สวัสดีครับ วันนี้ TaluiTamtawan มาตะลุยถึง Blue Mansion ซึ่งเป็นพารานากันมิวเซียมอีกแห่งหนึ่งของ ปีนังนะครับ ซึ่งเป็น World Heritage ตามผมมาชมเลยนะครับ
Double up, right? But you look at the people that work for you, then your money will increase. And the sons didn't work. He groomed the elder son, but
บรรยากาศชั้นบนครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวจากชั้นบนลงมาห้องข้างล่างนะครับ ไกด์กำลังพามาบรรยายครับ
Okay, now, as a teenage girl, she got a role in the movie in her hometown. That movie was so famous.
บรรยากาศชั้นล่างของ Blue Mansion นะครับ วันนี้ เราจะปิดทริปกันที่ Blue Mansion ซึ่งเป็นพารานากันมิวเซียม ของปีนังเป็น World Heritage แห่งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ